สวัสดีครับ คลิปนี้จะแนะนำวิธีการใช้งาน Google Sheet โดย Google Sheet ก็จะมีหลักการทำงานคล้ายๆกับโปรแกรม Microsoft Excel เลยนะครับ มาที่เครื่องหมายบวกเพื่อสร้างไฟล์ใหม่ ในตอนนี้ผมจะสาธิตวิธีการสร้างตาราง และนำข้อมูลในตารางไปทำเป็นแผนภูมินะครับ เริ่มโดยการใส่หัวข้อก่อน จากนั้นก็ใส่ข้อมูลลงไป ใส่สีเพื่อให้เห็นข้อมูลได้ง่ายและสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยให้คลุมก่อน แล้วก็มาที่เติมสีตรงนี้นะครับ ต่อไปเป็นวิธีการนำข้อมูลในตารางมาทำเป็นแผนภูมิรูปแบบต่างๆนะครับ โดยให้มาที่แทรก แผนภูมิ ก็จะมีแผนภูมิรูปแบบต่างๆให้เลือก อย่างเช่น อายุกับชื่อ จำนวนของน้ำอัดลมที่ชอบ พอได้รูปแบบที่ต้องการแล้วก็ให้มาที่กำหนดค่าเพื่อกำหนดรายละเอียดต่างๆ โดยรายละเอียดที่ว่าก็จะมีตั้งแต่ฟอนต์ ขนาด หรือสีต่างๆที่อยู่ในแผนภูมินะครับ หลังจากที่เราตั้งค่าเสร็จแล้วก็ให้คลิกที่แทรก ก็จะได้แผนภูมิมาโดยสามารถปรับขนาดและกำหนดตำแหน่งได้นะครับ ต่อไปเป็นการแทรกรูปภาพประกอบนะครับ ให้มาที่แทรก ภาพ คลิกที่เลือกภาพที่จะอัปโหลด เลือกภาพที่ต้องการ คลิกที่ Open จากนั้นก็จะได้ภาพที่สามารถปรับขนาดและกำหนดตำแหน่งได้แบบนี้นะครับ